อยากให้ประชาชนเดินทางสะดวกสบายนะคะ ต้องแบบนี้นะคะ ไปไหนมาไหนก็เดินทางด้วยรถสาธารณะแบบนี้นะคะ มันสะดวกสบายมากๆค่ะพี่ๆ ว่องไวทันใจ ประหยัดงบด้วยค่ะ ราคาก็ถูกมากๆค่ะ บางประเทศยังทำไม่ได้นะคะ ราคานี้ สถานีละ สิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากๆ แบบนี้ก็ถูกใจวัยทำงานอย่างเรานะคะ ใช้รถไฟฟ้าไปทำงานอย่างสะดวกสบาย ว่องไวทันใจค่ะพี่ๆ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมบรรยากาศนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทุกคนขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ๆ ขอบคุณค่ะ คลิป
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มายืนอยู่ที่พร้อมพงษ์เด้อพี่น้อง วันนี้มันเป็นวันที่เก้าเนาะพี่น้อง เดือนมกราเบิ่งประเทศไทยเพิ่นมีแต่ตึกสูงๆ เจ็ดสิบชั้นขึ้นไปพี่น้อง แต่ละตึกนะ ยกธรรมชาติไว้บนตึกก็มี แต่สิพาพี่ๆไปเบิ่งอยู่ที่อยู่แถวเอ็มคอเทียนะว่ามีหยังแหน่พี่ๆเลยสอน สอนทุกคนวิธีการขึ้น การเสียบนะคะ เสียบนี่นะคะ เสียบบัตรคืนนะคะ จะประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่หน้าห้าง เอ็มคอที่นะคะพี่ๆนี่นะคะ ถ้ามีงานเขาก็จะจัดคอนเสิร์ตหน้าเวทีตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหลังเวที เอ้ย หน้าเวที นี่ก็จะเป็นเวที โอ้ย หน้าเวที นี่ก็จะเป็นเวที เออ ต้องพูดอย่างนี้นะคะ นี่เด้อพี่ๆประมาณนี้เลยนะ นี่ก็อยู่ในช่วงตรุษจีนนะคะ นี่ก็จะเป็นมังกรนะคะ นะคะ ไม่แน่ นี่นี่นี่ก็เป็นมังกรยักษ์ใหญ่เลย ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะคะพี่ๆ โอ้มังกรตัวใหญ่แท้ นะคะเขาทำถึงนะคะ แล้วก็จะมีเพลงด้วยนะคะ ว้าว นี่นะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ก็จะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ นั่นก็จะเป็นรถไฟนะคะ บี ที เอส นะคะรถไฟฟ้านะคะ นี่เด้อพี่ๆอยู่เมืองกรุงเทพมีแต่ห้างหรูๆ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เขาจัด ตามเทศกาลจริงๆนะคะ ฝีมือคนไทย ล้ำค่ามากๆทำได้ไงคะเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะนั้นไม่รู้ชื่อนะคะแต่นี้ก็ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะก็จะจัดอีกแบบหนึ่งนะคะนี่ก็จะเข้าวันจีนตรุษจีนนะคะ วันจีนว่าสั้น <laughs> วันตรุษจีนนะคะพี่พี่ ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะคะก็คือจัดแบบนี้อีกแล้วนะคะ นะคะคนจีนคนอะไรมาก็ จะมา ถ่ายรูปคู่แบบนี้เลยนะคะพี่พี่ แล้วก็จะเป็นจอนะคะพี่พี่ จอแบบนั้นเลย เมืองไทยเขาบหยุดพัฒนาเด้อพี่น้อง รถไฟ สีชมพูอย่างสวยงามเลยนะคะแบบนั้นเลยนะคะ ผู้คน กับรถยนต์แทบจะเท่าเทียมกันทุกวันนี้ สามารถที่จะ มีพื้นที่ของคน เดินแบบนี้นะคะส่วนข้างล่างก็จะมีพื้นที่ของรถนะคะ ก็จะแบ่งกันเลยแบบชัดเจนมากนะคะ มันดีมากๆนะคะประเทศไทยแบบนี้เลย รถยนต์ข้างล่างแบบนั้นเลยนะคะ เขาแบ่งกันแบบนี้เลยนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กให้ผู้คน เดินกันเป็นอิสระแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ารถจะเสียวหรืออะไรจะเสียวนะคะ ไม่มี แบบนี้เลยนะคะ ทีวี ทุก ที่ มีห้าง มีห้างเต็มไปหมดนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นเอ็มโพเรียมนะคะพี่พี่ ต่างชาติเห็นก็ยังอึ้งนะ ต้องเก็บภาพ แสงพระอาทิตย์ตกแบบนี้เลยนะคะ นะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ พระอาทิตย์กำลังจะ ลับขอบฟ้านะคะพี่พี่ ผู้คนก็เดินแบบทางสกายแบบนี้เลย เดี๋ยวนะคะพี่พี่ตรงนี้ก็จะมีแท็กซี่นะคะ รอ นักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาเที่ยวแล้วก็ไม่อยากเดินนะคะ ก็นี่ สามล้อนะคะสามล้อ สามล้อคือ ติดอันดับ ของประเทศไทยเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ประเทศลาวก็มีนะคะสามล้อ ไม่ใช่ว่ามีแค่ประเทศไทยนะคะ แต่สามล้อประเทศไทยจะดังนะคะ จะโด่งดังมาก แถวอ่าวัดพระแก้วนะคะพี่พี่ วัดอรุณนะคะ สามล้อนะคะฝั่งนั้น นี่ก็จะเป็นทางสกายวอล์คเขาเปิดใหม่นะคะ มันก็จะ มันก็จะลงแบบนี้นะ แบบพื้นพื้นตรงนี้จะสูงหน่อย อันนี้รู้สึกว่าจะลงแบบ ลงเขาเรียกลงอะไร
用国六十多年历史的中国餐厅
นี่คือถนนสุขุมวิทเด้อพี่ๆเด้อก็แบบนี้เลย เบิ่งรถมอเตอร์ไซค์แต่ละคน
科学独家金属颗粒套装，包含海参颗粒和生殖香，带有熟悉的醇香和酸甜的口感，仅在世界新鲜供应。
รถติดนะคะ รถติดนะคะ
特别
รถติดมากๆ
海鲜干粉拌饭，在陶锅中搭配这些食材，盛放在金色陶罐中，然后风光搭配这些食材和水，叶糖浆。面海沙蒸，尝试他们的辣炒海鲜，精选新鲜的蟹肉和海螃蟹，配上小米辣，味道鲜美。
เดี๋ยวจะพาพี่ๆลงไปที่ถนนกันนะคะ นี่นะคะ มีแม่บ้านก็ทำความสะอาดแบบนี้เลยนะคะ บ่แม่นว่าบ่มีเด้อพี่น้องมีนะเนี่ย แต่ละสถานีนะ เขามีแม่บ้านแบบนี้เลยนะคะ มาทำความสะอาดมากวาด หรือว่าถูบางคนก็ทำ ทำตีหนึ่งตีสองนะคะ จนถึงเช้านะคะพี่ เพราะว่า บี ที เอส เขาก็เปิดตั้งแต่ตีห้าเนาะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะป้า <laughs> สู้ๆค่ะ <laughs> ของคนกำลังเลิกงานกันนะพี่ๆ จะประมาณนี้เลยเด้อ ผู้คนแบบกำลังมาจากการเฮ็ดงานเฮ็ดการกันนะ